มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตำรวจไซเบอร์ บุกรวบเชฟอ้อยกลางห้างดัง แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจตรีจิรวัฒน์พยุงธรรม ร่วมกันจับกุมนางยุวดี ชัยสิริพานิชอายุ ห้าสิบสี่ ปี ที่อยู่บ้านเลขที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลแม่ระกา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ตามหมายจับของศาลแขวงบางบอนที่ สองแปดเก้าทับสองห้าหกเจ็ด ลงวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อกล่าวหาความผิดฐานยักยอกทรัพย์ โดยจับกุมได้ที่ห้างซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ เนื่องจากผู้เสียหายรู้จักกับผู้ต้องหาผ่านทางทีวี และเห็นว่าผู้ต้องหาเป็นเชฟชื่อดัง จึงได้ติดต่อขอซื้อแฟรนไชส์ร้านอาหาร ซึ่งได้พูดคุยกันเกิดความสนิทสนมกัน ผู้ต้องหาเห็นว่าผู้เสียหายต้องการจะขายทองคำเพชรพระเครื่องมูลค่ากว่า สองล้านบาท จึงเสนอตัวจะเป็นนายหน้านำทรัพย์สินดังกล่าวไปทำการขายให้ ผู้เสียหายเห็นว่าผู้ต้องหาเป็นเชฟชื่อดังและเป็นที่รู้จักในวงการ จึงยอมให้ผู้ต้องหานำทรัพย์สินดังกล่าวไปเพื่อทำการขาย ระยะเวลาผ่านไปหลายเดือนผู้เสียหายทราบภายหลังว่าผู้ต้องหาได้นำทรัพย์สินของตนไปมัดจำเพื่อเปิดร้านอาหาร จึงได้ทวงถามกลับมายังผู้ต้องหาพบว่าเป็นความจริง จึงเข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสน.บางบอน เบื้องต้นนำส่งพนักงานสอบสวนสน.บางบอนดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ เชฟอ้อยกล่าวว่าได้นำเพชรจากผู้เสียหายไปขายจริง โดยตนทำหน้าที่นายหน้า เอาไปขายให้โปรดิวเซอร์รายการทีวีช่องดังครัวคุณต๋อย ซึ่งทางนั้นก็ยังไม่ได้จ่ายเงินเรา แต่ช่วงเวลาที่นำเพชรมาครั้งแรก เราได้ควักเงินจ่ายให้ผู้เสียหายไปก่อน ห้าแสน บาท แต่ว่าต่อมาภายหลังได้ออกรายการโหนกระแส และกรณีมีปัญหาเรื่องของลูกชิ้น ทำให้ขายไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน ขาดสภาพคล่อง ไม่สามารถผ่อนคืนให้กับทางผู้เสียหายได้ อย่างไรก็ตามตนไม่ได้มีเจตนาที่จะหลบหนีหรือไม่จ่ายเงินให้กับผู้เสียหายที่ผ่านมานั้น ได้พยายามติดต่อผู้เสียหายมาโดยตลอดและพยายามที่จะขอไกล่เกลี่ย เพื่อที่จะชดใช้เงินให้เต็มจำนวน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ